สวัสดีครับ
พี่น้องกินลูกชิ้นกับผักกระเดาด้วยพี่น้อง
มากินผักกระเดาพี่น้อง เสียงผู้ใดล่ะบัดนี้
นี่นะ
ว้ายวันผู้ใด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสาวพิมพ์ตัวนี้ไหม
กินลูกชิ้นกับผักกระเดา
โอ้ยอย่าว่าเถอะเว้ย
เอ้า
เออไปซื้อลูกชิ้นมาใหม่ๆนึงเด้
ใช่
อะไรนะของวรารัตน์น่ะไหมอยู่ปั๊มไหม
อันนี้ลงท่าน
อันนี้ลงทานค่ะ
ลงทานเด้
เออลงท่านได้หลาย
ลงทานหลายหลาย
ลงท่านได้หลาย
แซ่บแซ่บเพื่อนกันหมดล่ะ
ก๋วยเตี๋ยวซี่หาเจ้า
นี่ก๋วยเตี๋ยวนี่ก๋วยเตี๋ยวลงท่านนี่นี่
อืม
เบิ้ง
ไก่ต้มบังไง
ไก่ ตอนบักไงบ่ให้กินน้ำดอก
ลงท่าน
เนี่ย ถือมาอย่างบุ
ก๋วยเตี๋ยวลงท่านเนี่ย
มันเข้ากันอยู่นะพ่อ กินลูกชิ้นกับ
มากินบ่ผักกระเดา
นี่ พอเรามากินลูกชิ้นลงท่าน
นี่นะยอดอ่อนๆมันอยู่นี่
พ่อ
เห็นบ่
ลูกชิ้นลงท่าน
กินผักกระเดากับลูกชิ้น
ก๋วยเตี๋ยวลงท่านลูกชิ้นลงท่าน
ผู้ใดล่ะพาเฮ็ด
เด้อพ่อเห็น
นี่แม่ยอดอัน
ดังมันเปียในแม่ไม่เฮ็ดสุดทีนสุดแดน
อ๋อกินผักบ่เป็นหยัง
ก๋วยเตี๋ยวลงท่านลูกชิ้นลงท่านลงท่านหลายหลาย
บ่บ่ม่วน
ลงท่านเต็มอยู่ดิ
ออกจากแก๊งเราไป คุณไม่พอแล้วพ่อ
มาฮอดแต่โดนแล้วบ่
พ่อ
ผมอยู่นี่แม่10 กิโลนี่แม่
ฮะ
ออกจากนี่ไป10 กิโลนี่แม่
ถามคอยเดี๋ยวฮอดจะโดนละไป
ผมกับมามือเสาบักท่านมาให้นี่แม่ อันนี้
ถามไม่ใส่
มันบักท่านผมมานี่แม่นี่
อืม
แม่นมึง
นี่
แม่นึกว่าแม่ติงเอามาให้
เอา เออ
เมาขาดโอ้ยหมองอยู่บัดอยู่กลางทาง
ผมออกจากนี่ไป10 กิโลเนี่ย
โอ้ย
ร้านผมแม่
บ่
ผมเปิดร้านคาราโอเกะอยู่นี่แม่
นั่งทารุ่นแล้วรุ่นอีกจนบ่ายสองบ่ายสาม
ร้านคาราโอเกะมีผู้สาวบ่
มีแล้วเนาะ
ก็มีอะไร
ติ
โสดแล้วเนาะ
สาวพิมพ์ผู้เดียวเนี่ย
ว้าย 3-4 คนอยู่น่ะ
สาวหน้า หาคนมา
บ่
ย่าเอาไปเที่ยวคาราโอเกะไปบ้างเนี่ย
ไปบ่ล่ะเงาไปบ่
พอมาถามอยู่ถึงไปว่ามันว่า
มื้ออื่นบ่ไกลเด้ล่ะ
คือว่าบ่ไกล
10 โลนี่ไป10 โล
บ่ไกลดอกมื้ออื่น
มันพ้นมาหนองอื่น
เมืองพ้นบ่ไกลดอก แล่นลัดไปนี่คันฮู้จักไปนั่นอย่าได้ไปเข้าขอนแก่น
เฮ็ดบ่ล่ะ
ฮะ
เฮ็ดหยังเฮ็ดตกลงเฮ็ดบ่นี่
อีหยังนั่น
นี่ยังไง
บ่ใช่แหลม
ผมมีเนื้ออยู่ในหั่นอยู่
ขี่ปลา
มีเนื้อแล้วก็มีใส่หมูไหม
กัดตลาดเฮ็ดหยัง
เอา เอากลับตัวเพิ่นมีเหรอ ใช่เหรอ
ก็มีสิย่างตัวไปใส่
เอากลับตัวเอากลับตัวเนาะมีเนื้อเหรอแม่
ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่เอามาเอามาเอามา
ไปเอากลับเอา
ก็กินน้ำกัน
มาแล้วมีแล้วเนาะ
เอาเนื้อมันเนื้อจะโดนแล้ว มีแต่จีวีเขาป้าแล้วนะ <laughs>
มัน
ว่าละตัว
ตำนานตลกที่มีลมหายใจ
บ่ทันตาย
อุ้ยเอาไม่ยกว่าตายให้ไฟมันติดตุยบ่ได้ตุย
บ่
หนึ่งสองสาม
ยังไม่ตุย
นี่นะครับตลกที่มีลมหายใจ
เออบ่ทันตุย ยังอยู่
เอาก็ได้เสียพอกันใช่ว่าเสียเจ้าของไปเสีย
มี
บ่
เอาคำว่าที่ว่าเทียบเนี่ย
หาใส่เสื้อผู้อื่นนั่นแหละ
โอ้อันนี้ไม่เสียเจ้าของไปเนี่ย
พ่อ
อันนี้
ของวง
ซื้อบอลหลอดครับแต่ว่าบอลหลอดได้ครับคุณ
แม่ หลอดก็บ่หลอด
ตาพี่มาเยี่ยมมายาม
นี่ยังน่ะตั้งไอ้สั่นนี่ไอ้สั่น
สิกินบักขาม
ขอทายกินมะขามเลยพี่น้อง
ตาพี่มาหลังทานครับวันนี้มา โอ้สุดเพิ่น สุดเท้านี่
ฮะ
ยืมใส่เนี่ย
คือสิแม่นสุดเก่งเพิ่นล่ะครับเห็นสุดขาวนี่ตลอดเลย นี่
เมืองบอสเพิ่นมักสีขาว
อ๋อ
แล้วพี่มาเยี่ยมมายามครับเอาลูกชิ้นลงท่านก๋วยเตี๋ยวลงท่าน
แม่นเอามากินกับผักกระเดาค่ะ
เออมาฝาก
มากินกับผักกระเดา
พ่อคำมอดกับพ่อหลอดครับนี่ครับของลงท่านมาหลายเด้ มื้อเช้า
สาวพิมพ์ผ้าเลาะพี่น้อง
วันสวยกับห้อน้ำสมไปบ้านเนี่ย
พี่น้องเอ้ยสาวพิมพ์เอาลูกชิ้นมากินกับผักกระเดา
ลงท่านในของลงท่าน
ไปเงินไหล
ค่อยกินบ่นี่นะ
มาเลี้ยว ใส่ลูกชิ้นน่ะ
พ่อบ้านหวานพ่อชิมเบิ่ง
ผักกระเดาอันนี้มัน
พ่อชิมเบิ่ง
เดี๋ยวพ่อกินมะขามก่อน
คมปะ คมดีปะ
ก๋วยเตี๋ยวลงท่าน มีหน่อยไกล
เบิ่งเบิ่งสีหน้าพ่อกินผักกระเดาพ่อหวานบ่พ่อ หวานแน่เนาะ
มันบอกผมพอดี พอดีกิน
เก็บอยู่ในโรงเรียนนี่แม่เมื่อกี้นี่แม่
ได้3คลิปแล้วมื้อนี้อยู่ได้เนาะ
อันนี้ผัก สะระแหน่
งามเนี่ย
สารเน
แม่นสะระแหน่
สารแหน่
ผักสะระแหน่
สารแหน่ มันเป็นยังไงเนาะ
อยู่บ้านเอิ้นผัก
มันต้องกินกับขนม
ผักกาดกำ
มันต้องกินกับขนมจีนเนาะ
ใจอันนี้ บ้านพ่อเอิ้นผักหยังฮู้บ่
ข้าวปุ้น
ผักเสริม
ทำไม
บ่รู้เขาเอิ้นผักเสริมกูไว้หน้าบ้านเขาจะว่าเสริมบารมีคือไงผู้เขาเอิ้นผักเสริม เราผักเสริมมาใส่ลาบเนี่ย
เนี่ยกินกับ
เพิ่นสิ
กินกับหยังก็แซ่บ
เอามาใส่ขัวหนูซั่นเด้
ก้อย
ดึกๆพุ่นละว่า
อุ้ยนี่แม่ ยอดนี่แม่พอดีเลย
กินหมดระบ่เนื้อ
ฮะ
คือว่ามีเนื้อแล้วพี่มาฝากอยู่
นั่นเด้ ร้านญี่ปุ่นวะแม่
มาฝากโลนึงอยู่ที่ตับกับขาไล่
บ่
ตับมาเลยก็
ตับขาลาย
กับขาไล่
เออพอดี
แล้วก็
ขาไล่มาเอามาลวกเอามาให้ลวก
ตัวล่ะ
นี่ขั้นเทน่าเสียตอนทองหาเนื้อไหม
เออเอามาให้ลวกเด้บ่ได้มากินดิบ
สิได้เฮ็ดกินกันอยู่นี่แหละ
กินอยู่นี่นะหมองกิน
กินยังก่อน
อันเนื้ออันนี้มัน3มื้อแล้วเด้
กัน
แช่ตู้ไว้
กินยังก่อน
กินกัน
ไง บอกจัด
กินกันอยู่นี่ล่ะ
เอาเฮ็ดกินได้มื้อนี้ เห็นลงท่านน่ะคิดว่าไอ้อันกาฬสินธุ์นะแห้งๆเบิ่งแน่นอนว่าอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอันนี้
บ่หมอมากินติ
แม่นบ่ลงท่านเนี่ยมากินของแท้เด้
อันใดเลยเนี่ย
อันกาฬสินธุ์
อันกาฬสินธุ์
อัน YouTube แม่นบ่ ว่ามันอันนั้นนักร้อง
บ่อันกาฬสินธุ์อันนี้นี่เด้น่าเรามักตำปลาลงท่าน
บ่
บักท่านนี่ของพิมพ์หมดนี่
แม่น
มันคือแซ่บเลย
อร่อยนะคะ
คือแซ่บเลย
เอามา30โลนี่มันซั่น
นี่
20-30โลเลย
เจ้านี่แซ่บค่ะ
มาซะนะ
แต่ว่า ก็แบ่ง
แซ่บ
ไอ้คอนวอยไปกินเนี่ยพวกเจ้า
ครับ
หวาน
มาซะ
แม่ติงกินข้าวไปนี่
ถามหนูแน่
หยุดไปใส่ซั่น
ถามหนูแน่
บ่ทางหรอก กินเห็นกินหมดมื้อ
พูดนั่งอยู่กับหลวงพ่อ
มา
ถ้าหันมากไป
เดี๋ยว มันก็ยังสิยุบ
ยัง
บ่อันไอ้ อุ้งยิงได้เป็นประธานอัน ประธานเทท่อง ครับเสียนนท์เพิ่นเอาขึ้นเป็นประธาน น้องอุ๋งอิง
ขี้ปลาบ่ อุเนาะ แซ่บ
แล้วกินนำกันนี่แหละ
เอาอันขลอกลงมา นี่ซ้อนเจ้า ไอ้ซ้อนต้องมาสู่ก๋วยเตี๋ยวนี่
จักหน่อยแล้วมันจิน
ซ้อนไหม
ดึงอันนี้ออกไปนี่ เอานั่นออกแล้วก็ดึงออกไปไกลๆ แล้วมันจั่งจะเห็น
นี่บ่
แม่น ดึงออกไปอีก ยกขึ้นดึงออกไป ก๋วยเตี๋ยว ดึงไปอีก หลายๆ เออ อีก
มันยาว
ถ้าอยู่มันสิอยู่ทางใต้นั่นล่ะ โอ้ย
นี่บ่ พี่น้อง
เอ้า อยู่ไสล่ะ
ซ้อน
นี่เด้ไม่ทู่นะ
โอ้ย อยู่ไสน้อบาดนี้
เออ แต่ไม่ทู่นี่เนาะ
ก็ไม่ทู่นี่แหละ
มันยังไม่ทู่
ก้มหลายตดเลยสิหล่อน
ก็แล้วไอ้ ก็ไม่ทู่นี่แหละ กินได้
อ้าว ครบ 8 นาทีแล้วพี่น้องเอ้ยนะ มื้อนี้ได้ละคลิปหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับน้องพิมพาเลาะ
เอาเข้ามา
นะฮะ กับน้องอะไรนะ
ผมเซโก้ครับ
เซโก้
โก้ โก้
เออ น้องโก้ เออ มื้อนี้เอาขาลายแล้วก็ตับ เครื่องใน
คันเทน่า คันเทน่ามาให้
คันเทน่ามาฝากมาจุกัน
ไม่แล้วหมดไป
ขอบคุณมากๆ น้องทั้งสองคน
มันเหลือ
นี่คือสาวพิมพาเลาะนะครับ สาวพิมพาเลาะนี่จะมีช่อง YouTube เป็นของเจ้าของก็คือพิมพาเลาะนี่พี่น้อง เสิร์ชเข้าไปเบิ่งจะเห็นเพิ่นดอก ก็จะจำได้ดอกว่า อ๋อ พิมพาเลาะผู้นี้นี่เอง เห็นดูๆ อยู่ว่าซั่นดอก เออ มื้อนี้เพิ่นก็มาเยี่ยมมาหา ได้ขาลาย
นี่ดิ
โอ้ยเนาะ มันคนละขาลาย อันขาลายจังสันยายก็มีดอก
เนี่ยต้องข้ามได้หลายเนี่ย
เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ จะค่อยพบพ้อกันใหม่กับคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
ทั้งขนมเส้นทั้งข้าวจี่ข้าวไก่ไหม ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวโรงทานพี่น้องเอ้ย
มันอยู่หม่องใดแม่ยัง มันอยู่ทางหน้านี่
บ่ ย่างตรงไปเลย